The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพี่อาร์มและ
กับ แล้วก็ดินนะครับกับรายการ
กับรายการ Love Dose ภูมิคุ้มใจครับผม
ภูมิคุ้มใจ ครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
เออ
หลังจากที่ เอ๊ะ จริงๆเราก็พบกันทุกอาทิตย์อะเนาะ
เรื่อยๆ มากันเรื่อยๆนะครับ ก็
<laughs> ลืม
เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังนะครับไม่ว่า
อ่าใช่ ใช่ ตามชื่อรายการเลยเรื่อง Love Dose ครับผมเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ แล้ว อ่าทั้ง เรื่องของปัญหาของครอบครัวนะครับความสัมพันธ์และก็สารเสพติดนั่นเองนะครับโดยที่เอ่อเทปที่เป็นผ่านมาที่เราได้ฟังเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ตรงนะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับผม อืม
จากผู้ป่วยผู้ใช้ยาเสพติดเองแล้วก็รวมไปถึงจากเราสองคนด้วยนะครับในการ
ใช่ อืม อืมจริงๆแล้วมีคนบอกว่าบางเรื่องเป็นเรื่องเวอร์จริงเปล่า
เออ มันก็จะมีมาเล่าเรื่อยๆเนาะ
อ่าซึ่งจริงๆแล้วไม่เลย มันคือเป็นเรื่องที่ทุกคนมันเกิดขึ้นในชีวิตของบุคคลคนหนึ่งที่ของแต่ละคน
อืม อืม ใช่แล้ว
ซึ่ง
อืม
ไม่มีเรื่องที่ได้รับการปรุงแต่งแต่อย่างใดนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริง
ใช่เพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่า
จ้ะ
เอ้ย เราไม่เจอ หรือว่าเราไม่ได้ประสบกับปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับ
อืม อืม ใช่ แล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ของน้องชายเราอีกท่านหนึ่งนะฮะหน้าตาดีด้วยแหละ
อืม ใช่แล้วนะครับ
เออชื่อน้องพีทเอาจริงๆ ถ้าใครยังไม่ได้รับฟังปัญหาของเขาลอง
อืม อืม กลับไปดู
คลิกกลับไปดูเนาะในตัววิดีโอคลิปที่ที่ออกเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ซึ่งน้องพีทเนี่ยฮะ
อืม
เริ่มต้นจากการที่เขาลองใช้เพื่อลดความอ้วนใช่ไหม
ใช่ ๆ จริงๆเขาก็ปฏิเสธการใช้ยามาโดยตลอดเนาะตอนแรกก็ไม่ได้บอกว่าจะใช้ยาเลย
อืมอืม
แต่ว่าพอวันหนึ่งเนี่ยมัน
ครับ อืม
เริ่มมีเขาเรียกว่าไปสะกิดต่อมที่เขารู้สึกไม่มั่นใจอยู่แล้วเนาะนั่นก็คือเขารู้สึกรูปร่างของเขาไม่โอเค
อืม อืม อืมอืมอืม
เนาะเขาบอกว่าเฮ้ยนายจะโอเคมากเลยถ้าแบบตรงนี้มันหายไปอะไรเงี้ย
ใช
พอสุด่ท้ายแล้วไอ้ยาเสพติดหรือว่าไอ้เจ้าตัวสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยมันกลายเป็นทางออกสำหรับเขาขึ้นมา มันก็เลยเอ้ยกลายเป็นช้อยส์นึงที่เขานำมาใช้กับตัวเอง
อืม
ซึ่งทำให้เกิดผลตามมาในชีวิตตามมาอีกเยอะเลย
อืม อืม
นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วต้องถามคุณดินว่า ยาเสพติดโดยเฉพาะตัวยาไอซ์เนี่ยครับ
อืม
มีผลต่อการลดน้ำหนักจริงหรือไม่
อืม จริงๆเนี่ยผลข้างเคียงของไอซ์หรือว่าหลายๆตัวเลยเขาเรียกสารกระตุ้นประสาทกลุ่ม เอ ที เอส นะครับเอ
หืม
ที เอส ก็คือสารกระตุ้นประสาทกลุ่มแอมเฟตามีนนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยไอซ์นะครับ
หืม
ยาบ้า รวมไปถึงกลุ่มพวกยาอีด้วยนะครับ
ครับ
เนาะ ไอสารกระตุ้นกลุ่มนี้เนี่ยผลข้างเคียงที่หลายๆคนนำมาใช้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการลดน้ำหนัก
อืม อือหือ
แล้วก็ในเรื่องของการทำให้ผิวพรรณเนี่ยขาวขึ้นเออซึ่งหลายๆคนก็จะแบบว่า
ขาวขึ้นใช่ไหมอืม
เอ้ย เอามาเป็นผลข้างเคียงที่ทำให้เป็นผลบวกทางร่างกาย
อันนี้ อันนี้จริงๆไม่เฉพาะกลุ่มเกย์เนาะ กลุ่มผู้หญิงผู้ชายโดยเฉพาะนางแบบหรือว่าอะไรเนี่ยที่เขาคิดว่าเขาต้องมีมีรูปร่างที่ดี
อืมผู้หญิงนางแบบใช่ รูปร่างอืม
มีผิวที่ขาว แล้วก็จะใช้
อืม
พวกเนี้ยเพื่อเป็นทางลัดเนาะ
อา อืม ๆ จริง ๆ มันก็เป็นค่านิยมทางสังคมเนาะซึ่งจริง
อืม
ๆ ในปัจจุบันเนี่ย เรื่องของความหลากหลาย โดยเฉพาะในเรื่องของความงาม
อืม
แล้วก็เรื่องในเรื่องของสิ่งที่ออกมาจากภายใน
อืม
ตอนนี้มันยอมรับกันเพิ่มมากขึ้นแล้ว
ใช่
เนาะ แต่ยังไงเนี่ยไอ้กระแสหลักมันก็ยังเป็นตัวที่ดึงดูดให้คนเลือกจะทำ
อืม เรื่อง อ่าคือต้องขาวต้องสวยต้องผอมีหุ่นดีอ่า
ใช่ ต้องหุ่นด อืมประมาณนั้นเนาะ แต่จริง ๆ แล้วเนาะ
อืม
สมัยนี้มันก็สามารถที่จะเลือก
ใช่แล้ว body type เป็นแบบไหนก็ได้ใช่
เออเพราะ ใช่อยู่ที่ตัวเขาเนาะแล้วก็พอพูดถึงเรื่องของผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับ
ใช่ อืม อืม อืม
บอกตรงๆเลย ไอ้ขาวกับผอมเนี่ย
อืม
ก็จริงอาจริงจริง
จริงใช่ไหมจริงใช่ไหมอืม
จริง แล้วเราจะไปโกหกเด็กไม่ได้ว่า
อืม
เฮ้ย มันไม่จริง มันอย่างงั้น
อืม
ก็จริง จริงก็คือจริง
อืม
เรายอมรับได้ว่ามันคือจริง
แต่
แต่มันมีแต่จริงๆครับ
เออ
เออ มันจะมีแต่ก็จริง
ของทุกอย่างมีสองด้านเนาะ
ใช
อื่ม
เหมือนเราจะไปตึกข้างๆอ่ะ เราจะลงบันไดกับกระโดดข้าม
อืม
กระโดดข้ามไปถึงไหมก็ถึง อาจจะกระโดดไม่ถึงก็ตกแค่นั้นเอง
อืมอืม <chuckles> โอ้
ใช่ไหม มันก็มีผลเหมือนกัน
<chuckles> อืม อ่า
เออ ก่อนอื่นเล่าให้ฟังก่อนว่า เอ๊ะ มันผอมได้ยังไงปกติเนี่ยตอนพี่อาร์มใช้เคยใช้เนาะ
อืม อืม
เพราะว่าพี่อาร์มก็เป็นคนที่เคยใช้มาก่อนเนี่ย
เคยจ้ะ ใช่
ตอนใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ตอนใช้มันไม่กินข้าวไง
อืม
มันก็จะรู้สึก alert อยู่ตลอดเวลาตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาไม่หิวข้าวด้วย
อืมอืม หิวไหม หิวไหม ไม่หิว
มันไม่ทำให้เราหิวไง
เออ อยู่ได้
อยู่ได้สองวันสามวันโดยไม่ได้ทานข้าวอ่ะ
โดยไม่กินเออ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสาเหตุของที่ทำให้เรา
อ่ะ นอนไหม
ก็ไม่นอน
เออก็ไม่นอน ก็ไม่กินอ่ะเอาความเป็นจริงถึงไม่ใช้ยา
เออก็ไม่กินก็ไม่นอน
สมมุติเราไม่กินข้าวเลยสามวัน ไม่นอนเลยน้ำหนักลดปะล่ะ
เออ มันก็ต้องลดถูกเป็นปกติเนาะ
เออ นี่ก็เป็นเหตุผลเนี่ย สมเหตุสมผลกันเลย จะบอกว่า เฮ้ยใช้ไอซ์แล้วแบบ
เออ
พอน้ำหนักลดไม่จริงจริงบอกเลยว่าจริงนะครับแต่ไอ้ที่น้ำหนักลดเนี่ย
อืมอืมอืม
มันลดเนื่องมาจากที่เราไปใช้สารกระตุ้นประสาท พอกระตุ้นประสาทปุ๊บเราไม่หิวนะครับเราไม่ง่วง
อืม อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วร่างกายต้องการสิ่งเหล่านี้ไหม
อืม ต้องกา
มันต้องการนี่
ร
มันหิว มันง่วงจะตาย เพียงแต่ว่าไอสารกระตุ้นเนี่ยมันไปกดความรู้สึกเราไว้ทำให้เราเนี่ย
ใช่ เอ่อไปทำให้ฝืนธรรมชาติเนาะ
ใช่ไปฝืนธรรมชาตินะครับแล้วพอใช้ไปเรื่อยๆ
อืม
เรื่อยๆเนี่ย
อืม
อาการมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ
อืมแล้วทำไมมันทำให้ขาวอ่ะ
นะครับ ทำให้ขาว อ่ะ จริงๆ ชื่อไอซ์เนี่ยมันแปลว่าอะไร
อืม น้ำแข็ง
น้ำแข็ง เวลาที่พี่อาร์มรู้สึกหนาวๆ
อืม
เย็นๆ เนี่ยผิวเป็นไง
อืม ผิวแห้งผิว
เออแห้งลักษณะสีเป็นไงมันจะซีดใช่ไหม
ซีด ใช่
เหมือนกันเลย นอกจากไอ้ผลึกของไอซ์มันเหมือนน้ำแข็งแล้วเนี่ยผลข้างเคียงมันก็เหมือนกันนะครับนอกจากที่มันจะทำให้ผิวเราซีดแล้วเนี่ยเวลาที่ใช้เนี่ย
เออ เออ อ่าฮะ อืม อืม
เส้นเลือดในร่างกายเราจะหดตัว
อืม
นะครับพอเส้นเลือดหดตัวเนี่ย มันก็จะทำเส้นเลือดฝอยมันหดตัวน้องจะทำให้ผิวของเราเนี่ยซีดขาว
อืม อืมอืม อ๋อมันก็เลยทำให้ซีดขาว
นะครับ เป็นส่วนหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เออ
คิดว่านะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ที่คนใช้ไอซ์จะขาว ปกติเล่นกันตอนไหน
เล่นตอนตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน แล้วตอนกลางวันทำอะไร
อืม ก็อยู่ในห้องอ่ะไม่ไม่กล้าออกไปแสงแดดเพราะมันทำให้เราไม่ค่อยสู้แสงเนาะจริงๆแล้วอ่ะ
อยู่ในห้องเก็บตัวนอน ใช่ใช่ใช่ แล้วเป็นไงสุดท้ายก็อยู่ในห้องเก็บตัวไม่โดนแสงไม่โดนแดด
อืม ก็ซีดซีด เออก็เหมือนเป็นแบบต้นไม้ที่ไม่โดนแดดอ่ะอืม
อ่า ก็เป็นไงก็เหลืองก็ขาวขึ้นมาอ้ามันก็ตามนั้น
ก็ก็เหลืองก็เหลืองอ่า
ใช่มันคือ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันคือข้อเท็จจริง มันคือเหตุและผลซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติ
อ่า อ่า
ซึ่งจริงๆจริงๆ
ฮะ
ดินเองอ่ะเจอหลายคนมากที่แบบว่าเฮ้ยไม่จริงนะทำให้ผอมทำให้ขาว
เออ อ่าฮะ อืม อืม
ก็จริง ก็จริงก็คือจริง
อืมอืม
เพียงแต่ว่าไอ้ความผอมความขาวที่เราได้มันเนี่ยมันต้องแลกกับอะไร
อืม ครับ อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งสมมติน้ำหนักอ่ะสมมติ
อืมอืม
คุณ เอเนี่ยน้ำหนักแปดสิบ คุณเอ
อืม
ต้องการน้ำหนักเหลือเจ็ดสิบห้าคุณเอ
อืม
ก็ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอวันหนึ่งคุณ เอ น้ำหนักลงมาถึงเจ็ดสิบห้าปุ๊บคุณ เอ หยุดไม่ได้แล้วอะ
อืม
อ่ะอย่างคุณพีทเองอย่างคุณพีทเองในคลิปเนี่ยเป็นยังไง
คุณพีทอืม
ตอนแรกก็ใช้เพื่อที่จะลดน้ำหนัก
อืม ลดน้ำหนักใช
อ่าลดน้ำหนัก่แล้วสุดท้ายปุ๊บเป็นไงครับ มันก็นำไปสู่อ่าไปสู่วังวนด้านอื่นๆเนาะเออจริงๆที่ดินถามคุณพีทเองเลยก็คือ
ก็ติดแหละ อืม อืม อืม
อ่ะตอนแรกใช้ใช้เพื่ออะไร คุณพีทก็ตอบหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ใช้เพื่อลดน้ำหนักสร้างสร้างความมั่นใจในรูปร่างตัวเอง
อืม อืม
แล้วพอตอนจบคืออ่ะงั้นลองย้อนถามตัวเองว่าตอนนี้ติดไหมผมก็สามารถเขาก็ยังคิดว่าเขาควบคุมมันได้เขายังคิดว่าควบคุมมันได้อยู่
ก็ที่ว่าเขา ครับ ครับ
ก็เลยถามว่าอ่ะที่ว่าควบคุมมันได้ลองถามตัวเองซิว่าตอนเนี้ย
อืม อืม
ที่ใช้อยู่เนี่ยใช้เพื่ออะไร
อืม
เขาก็นิ่งไปอ่ะตอนนี้ยังใช้เพื่อลดน้ำหนักอยู่ไหม
อืม อืมจุดประสงค์มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เขาก็ มันเปลี่ยนไปแล้วใช่คือทุกอย่างมันมีเขาเรียกว่ามันพัฒนาจะใช้คำว่าพัฒนาก็ไม่ใช่เนาะมันขยายวงกว้างเออ
อืม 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 เราชอบที่ดินเคยคุยกับคุณพีทเรื่องของเข็มชั่วโมงอ่ะ
อืม อืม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 ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ใช้กับคนไข้อยู่เรื่อยๆเวลาที่คนไข้บอกว่าเอ้ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรอกมัน
อืม อ่าว่า อืม
ผมควบคุมได้ผมอยู่กับมันได้ผมใช้มันได้เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะใช้คำถามกลับไปคือเคยเห็นเข็มนาฬิกาขยับไหมที่ไม่ใช่เข็มวินาทีอ่ะ
อืม
เออคนไข้ก็จะตอบก็ไม่ขยับนะครับแล้วมันมันขยับไหมจริงๆก็ขยับ
อืม อืม มันขยับอืม
รู้ตัวอีกทีก็คือห้านาทีสิบนาทีแล้วซึ่ง
อืมหรือกลายเป็นชั่วโมงไปแล้ว
กลายเป็นชั่วโมงไปแล้วใช่นั่นก็คือการที่คุณบอกว่าคุณรู้ตัวอยู่ตลอดเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะถลำตัวเข้าไปอยู่เรื่อยๆก็ได้
เออ อืม อืมอืมอืม
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามั่นใจว่าเรารู้ตัวเราทำถูกต้องหรือว่าเราสามารถควบคุมอะไรได้เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะถลำลึกเข้าไปอย่างเคสของคุณพีทเองที่คุณพีทก็บอกว่าคุณพีทก็ควบคุมได้น้ำหนักอยู่ในเก่ณฑ์โอเคแล้วเขาก็หยุด
อืม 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 ใช ใช่ใช่
แต่ในความเป็นจริงแล้วอ้าวแล้วทำไมคุณยังไม่หยุดใช้ยา
ใช่ใช่
มันเริ่มถลำไปสู่อย่างอื่น
สู่วิถีชีวิตปกติที่เขาก็เป็นคนบอกเองว่าต้องใช้ทุกวัน
อืมอืม ใช่ใช่
ก่อนไปทำงานหรืออะไรก็ได้หรือจะ
อืมอืม
แม้ว่าจะไปยิมก็ตามหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องใช้
อืม อืมสุดท้ายมัน
เออมันกลายเป็นพึ่งพิงเนาะ
เออมันก็แทรกซึมไปสู่กระบวนการอื่นๆในชีวิตเพิ่มมากขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว
อืม ใช่ ไม่รู้ตัวเข็มชั่วโมงผ่านไปแล้วหลายชั่วโมงแล้วเพิ่งมารู้ตัวใช่ไหมครับ
เออ ใช่ใช่จริงจริงๆเขาก็ยังไม่รู้ตัวจนกระทั่งที่จะมาเจอเราวันนั้นที่มาคุยเขาถึงบอกว่า
อ่า อ่าใช่ อ่าฮะ
เออจริงว่ะ
อืมอืม
มันมันมันไหลไปเองโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวซึ่งพอถามกลับไปว่าจริงๆแล้วตอนนี้ยังใช้ด้วยเหตุผลแรกที่ใช้อยู่หรือเปล่ามันก็ไม่ใช่แหละ
อืม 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 อืมอืม
นะครับอันนี้คือคือเหตุผลหนึ่งที่ว่า
อืม
เอ้ย การที่เราจะใช้ผลข้างเคียงของยาตัวเนี้ย
อืม อืม
เนี่ยให้มาเกิดผลกับร่างกายของเราเนี่ย
อืม
อย่าลืมว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะสร้างผลที่เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจก็จริงแต่ถ้าวันหนึ่งเราหยุดมันไม่ได้
อืม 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 อืม
หรือมันแทรกซึมไปสู่ด้านอื่นๆของชีวิตแล้วเนี่ย
อืม อืม
เราจะควบคุมมันไม่ได้แหละ
ซึ่งเมื่อแทรกซึมไปสู่ด้านอื่นๆของชีวิตแล้วเนี่ย คนรอบข้างเนี่ยจะเริ่มสังเกตเห็นละ
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องของครอบครัวเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มมีความรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ ดูเปลี่ยนไปนะ
อืม
แล้วสำหรับของคุณพีทเองเนี่ยก็เคยเล่าให้กับเราฟังว่าทางครอบครัวซึ่งเขาอยู่ในครอบครัวใหญ่อะนะ
อืม
แต่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนาะอยู่กับเหมือนอาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนครอบครัวคนจีนที่เราเจอได้ทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ อือฮึ อืม อืม
ที่จะอยู่ในบ้านของกงสีอะไรเงี้ยฮะ
อืม
โดยที่ว่าความสัมพันธ์ในระหว่างครอบครัวเนี่ย นึกถึงภาพของครอบครัวคนจีนออกเนาะ
อืมอืมอืม
บางทีอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกัน เพราะว่ามีลูกหลานมากมายมีคนอยู่ในบ้านด้วยกันมากมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่อืมอืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย บางทีความห่างเหินนั้นอะเราไม่ได้ทำให้เห็นว่ามันมีความรักอยู่ในนั้น
อืม
แต่จริงๆแล้วมันมีอะ
อืม มีมีมี
มันมีความห่วงใย มันมีความ
อืม
คือเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งซึ่งบางทีความรักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แสดงออกมาหรือบาง่ครั้งมันอาจจะหาช่วงเวลาในการแสดงความรักยากหรือ
อืม ใช อืม อืมอืมอืม
หลายๆครอบครัวอาจจะไม่เคยชินกับการแสดงความรัก
อืม อืมซึ่งมันส่วน
อืมตรงเนี้ย
ส่วนใหญ่เป็นเนาะ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ซึ่งซึ่งจริงๆในในครอบครัวคนไทยของเราเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
เพราะว่า
อืมอืม
ไม่ใช่ฝรั่งเนาะเจอหน้าแล้วจุ๊บแก้มกันกอดกันอย่างเงี้ย
อืม อะฮะ I love you อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออของเราเนี่ยพอเริ่มโตขึ้นก็จะเริ่มห่างกัน
เริ่มห่างอืม
เริ่มอายเริ่มเขินซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของการแสดงความรักเนี่ยลดลง
อืม อืม
อืมแต่ว่าถามกันจริงๆก็คือโอเคทุกคนยังคงรับรู้ความรักกันได้อยู่
อืม อืม อืม
นะครับเคสของคุณพีทเนี่ยมันมีเรื่องของความรักความผูกพันเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อที่ครอบครัวเขารู้ว่าว่าคุณพีทเองเนี่ยใช้ใช้สารเสพติดนะครับ
อืม อืม อือฮึ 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 พี่ชายใช่ไหมที่เขาเดินเข้ามาแล้วถึงกับร้องไห้
พอ อืม ร้องไห้เลยใช
เอ่อ พี่ชาย่ที่เป็นผู้ชายแท้ๆกอดคอร้องไห้เลยว่า
อืมอืม อืม
มึงทำอย่างนี้ทำไม
เออทำทำไมใช้ทำไมถึงใช้ขนาดนี้นะครับก็อันเนี้ยก็ทำให้เขาเห็นว่าเอ้ยมันขนาดพี่ชายที่เป็นผู้ชาย
เออ อืม อืม อืม
เหมือนไม่เคยเห็นพี่ชายร้องไห้อะแล้วเขามาร้องไห้กับเราตรงเนี้ยเออมันคือนั่นคือจุดที่เขาได้แสดงความรัก
อืม อืม อืม
แสดงความเป็นห่วงกับน้องชายของเขารวมไปถึงคนอื่นด้วยอาม่านะครับหรือไปถึงญาติญาติคนอื่นเนี่ยเขารู้รับรู้ทุกคนเลยแต่สิ่งที่เป็น
อืม อืม ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ รับรู้
feedback กลับมาหาคุณพีทเลยก็คือทุกคนยอมรับ
อืม อือฮึ
อืมยอมรับช่วยเหลือแล้วก็
แล้วแก้ปัญหาไปด้วยกัน
แก้ปัญหาไปด้วยกันทุกคนไม่ได้ซัดโทษให้กับคุณพีทเลยหรือว่าไม่ได้
ใช่
ขับไล่ออกจากบ้านหรือว่าไม่ได้มีปฏิกิริยาในการที่จะรังเกียจคุณพีทเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นแรงขับดันที่สำคัญมากที่ทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยสามารถที่จะหยุดแล้วก็เลิกยาได้
อืม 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 ครอบครัวเป็นส่วนสำคัญมากจริงๆในการที่
สำคัญมากๆเลย
ไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวเนาะ
อืมอืม
น่าจะเป็นปัญหาเกือบทุกปัญหาในชีวิตของมนุษย์น่ะ
ใช่ ๆ คือจริง
อืม
ๆ เนี่ยเวลาที่คนในครอบครัวเอาจริง ๆ หรือแต่คนใกล้ชิดอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้อาจจะเป็นแฟนก็ได้เนี่ยพอเขามีปัญหาปุ๊บเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
ส่วนใหญ่โดย เนเชอร์ ของเราเนี่ย
อืม
เราก็จะบอกเขานะ เห็นไหมว่าแล้วเออ
อืมอืม
เห็นไหมว่าแล้ว บอกแล้วทำไมไปทำแบบนั้น
อืมอืม
ซึ่ง
อืม อืม
มันยิ่งผลักให้เขาเนี่ยเข้าไปสู่ปัญหามากขึ้น
อืม ครับ
เออแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าคนเหล่านั้นมีปัญหา
ครับ อืม
แล้วคนใกล้ชิด
อือฮึ
คนครอบครัว
อืม
หรือว่า
อืม
คนที่เขาไว้ใจที่จะบอก หรือหรือเล่าเหตุการณ์เหล่านั้นให้ฟังเนี่ย
อืม อืม อืม
แค่จริง ๆ แค่ฟังเขาเฉยๆเออแล้วฟังแค่นั้นเอง
อืม รับฟังด้วยความเข้าใจ
คือเราไม่ต้องไปตอบรับ โอเค ในใจเราอาจจะโกรธในใจเราอาจจะเกิดข้อขัดแย้งขึ้นมา
อืมอืม
เฮ้ย มันใช้ทำไมมันผิดนะแต่ว่า
อืม อืม
พอเราแสดงการยอมรับ
อืม
เนาะ อย่างน้อยสุดคือการฟังเขาการเข้าใจเขาเนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นการดึงเขากลับมา
จริงๆอยากจะให้เป็นการฝึกเนาะ มีการฝึกเรื่องของการรับฟัง
อืม การฟัง
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวนะ
อืม
แต่ว่าในกรณีของคุณพีทเนี่ย คนที่สนิทอีกกลุ่มคนหนึ่งคือกลุ่มเพื่อนที่ทำงาน
อืม อืม ๆ
โดยที่คุณพีทเองเนี่ยก็ได้เข้าไปสารภาพ
ใช่ๆ
กับทางเจ้านาย
เจ้านายพูดตรง
ที่ทำงานพูดตรงๆเลยว่าพี่ครับผมมีปัญหาอันนี้
ๆเลย อืม อืม
แล้วก็สิ่งที่ feedback ที่คุณพีทได้โชว์ให้เราดูตอนที่มาเจอกัน
อืม
แล้วก็โชว์ตัว
อือ ๆ
ไลน์ เนาะ
อืม
ไลน์แชทเนี่ย
อืม
ต้องขอชื่นชมเจ้านาย
ชื่นชมใช่ๆๆคือให้ทั้งโอกาส
คุณพีทด้วยท่านหนึ่ง ใช่
ให้ทั้ง เขาเรียกว่าแง่คิด
อืม
เนาะ ให้โอกาส ให้แง่คิด แล้วก็รวมไปถึงให้กำลังใจด้วยเออ
ใช่
มันเป็นสิ่งที่ เฮ้ย นี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่า คนคนหนึ่งที่ทำอะไรพลาดไปแล้ว ถ้าเขาคิด
อืม อืม
จะยอมรับหรือกล้าที่จะพูดออกมากับคนคนหนึ่ง
อืม
แสดงว่าเขามั่นใจ
อืม
แล้วก็เชื่อใจกับคนคนนั้นแล้วว่า
อืม
คนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจเขาได้
ใช่ อ่ะ เรามาเล่นบทสมมุติกัน สมมุติว่าพี่เป็นคนที่เสพยา
อืม อืม
แล้วดินเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ หรือเป็นสมมุติเป็นเจ้านายก็ได้อะไรวะ
อืม อืม ๆ
ถ้าสมมุติว่าพี่เดินเข้ามาว่า พี่ดินครับ ผมมีปัญหาปรึกษาหน่อยครับ
อืม
เนี่ยผม ผมคิดว่าผมงานที่ผมผ่านๆมาที่ผมทำไม่ดีเนี่ย เพราะว่าผมไปเผลอใช้ยามาครับพี่
อืม อืม
แล้วอย่างเงี้ยควรเราควรจะมี response ควรจะตอบ
อืม ตอบเขายังไง
ตรงนี้ยังไงต่อยังไง
ใช่ไหม ถ้าเราไม่แบบไปแบบ เฮ้ย ทำไมใช้ อะไรอย่างเงี้ยโอเค
เออเออ เออ
เก็บ อันดับแรกเก็บความตกใจไว้ก่อน
อืม
เออเก็บความตกใจ
อืม
หรือ
อืม
ในบางกรณีคนเหล่านั้นอาจจะรู้อยู่แล้ว
อืม อืมอืม
อาจจะรู้อยู่แล้วด้วย ด้วยความรู้
อืม
แต่แบบถ้าวันหนึ่งเขาเดินเข้ามาบอก
อืม
โอเคมันก็จะเป็นการ
อืม
confirm ว่า โอเคใช้จริง
อ่ามัน
ๆ
อืม
สิ่งแรกเลยที่ต้องถามก็คือ อืม มันก็ต้องฟังก่อนอันดับแรก เขาเขาพูดออกมาแล้ว
อืมอืม อืม
อืม ก็คำถามแรกก็คืออะอะไรทำให้มาบอกผม
อืม
อะไรทำให้มาบอกพี่
อืม
อะไรทำให้มาบอกพ่อ
อืม ก็ ผมคิดว่าช่วงนี้ผมทำตัวแปลกๆไปแล้วพี่อาจจะสังเกตเห็นครับพี่
อืม อืม อืม
อืม
อ่า โอเค จริง ๆ แล้วพี่สังเกตเห็นตั้งนานแล้วแหละเออ
อืม
อ่า เนี่ย ก็คือสุด สุดท้ายก็คือพูดออกมา ก็คือสิ่งที่เขากังวล
อืม อืม
เขาก็จะพูดออกมาเองนะครับสุดท้ายก็คือเราก็
อืม เหมือนการโยนคำถามกลับไปให้เขา
ใช่ โยนคำถามกลับไปให้เขา
อ่าอ่าแต่ไม่ใช่กวนตีนใช่ไหมคะ
เออ เราเราไม่ต้องบอกหรอก ไม่กวน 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 ก็ต้องคุยกันปกติคุยกันแบบเออ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อะไร อะ อะ อะไรทำให้กล้ามาบอกอะ
อ่า อืมอืม
เออจริง ๆทุกคนสงสัยแหละ อ่ะสงสัยไหมล่ะพี่อาร์มก็ต้องสงสัยเหมือนกันว่ามีคนนึงมายอมรับว่าใช้ยากับเรา
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
เฮ้ย
ครับ
อะไรทำให้อยู่เดินมาหาแล้วแบบบอกเราว่า
อืมอืม
อยู่ใช้ยา
อืมอืมอืม
เออมันก็ต้องมีเหตุผลเนี่ยจริง
อืมอืม
ๆเราอยากรู้ทุกคนแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยถามคำถามนี้กัน
อืมอืม อืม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 
ส่วนใหญ่ปุ๊บเฮ้ยจริงปะเนี่ยทำไมใช้ทำไมใช้เพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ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  เออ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 กลายเป็นการ
เออผลเหล่านั้นน่ะ
blame เขาไปอีก่ใช่ไหมฮะ
ใช ใช่มันก็เป็นการให้เขาหาข้ออ้างขึ้นมาอีก
อ่า
เออ จริง ๆแล้วเขาก็มีเหตุผลของเขาแหละ เขาต้องใช้ไม่ไม่ได้อยู่ดีๆก็หยิบขึ้นมาใช้หรอก
เออ
มันก็ต้องมีเหตุผลเพียงแต่ว่าเราต้องหาคอสให้ได้ว่า
ครับ
เอ้ย เขาเดินมาบอกเราอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ เรื่องพวกนี้แล้วเขาเดินมาบอกเรา
อืม
เอ้ย
เพราะอะไร
เออ จริง ๆ ทุกคนอยากรู้แม้แม้แต่ตัวดินเองดินก็คิดว่าทุกคนอยากรู้
เออ
เพียงแต่ว่า
อืม
บางครั้งอ่ะสัญชาตญาณเราอ่ะ
อืม
ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์อ่ะ
อืม อืม
ให้ยิงคำถามไปก่อนว่า เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อืม
ทำทำไม
อืมอื
เพื่ออะไร
มอืมอืม
เออ ใช้มานานหรือยังอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆคำถามเหล่านั้นมันคือคำถามที่เราเคลียร์กันหมดแล้วค่อยไปถามทีหลัง
อืม อืม อืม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 
เนาะจริง ๆแล้วคำถามง่ายๆก็คือ อะไรทำให้เดินมาเล่าให้ฟัง
อืมมันเหมือนเป็นคำถามปลายเปิดที่ให้เขาได้อธิบายเนาะ
อืม ใช่ ใช่ใช่เขาเขาจะอธิบายได้เยอะขึ้นนะเขาจะพูดได้เยอะขึ้นว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
เอ้ย ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ดี ช่วงนี้ผมรู้สึกเฟล
อืม
ช่วงนี้ผมงานผมเริ่มไม่ดีช่วงนี้สุขภาพผมแย่ลงเนี่ยเขาจะได้พูดสิ่งที่เขารู้สึกไม่สบายใจออกมา
ครับ ครับ อืม ครับ
อืม
แล้วเราค่อยไปต่อยอดจากตัวนั้นไป
ใช่ใช่จริง ๆคำถามนี้ใช้ได้หมดเลยนะ
อืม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 
ใช้ได้หมดเลยนะ อืม ลูกสองลูกสาว
อืม
พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือแม้แต่แฟนกันเองเออ
อืมอืมอืม
เดินมาเฮ้ยเธอฉันอย่างนี้ เอ้ย อะไรทำให้
อยากจะพูดปัญหานี้ขึ้นมาใช่ไหม
เออเออ อะไรทำให้มันเป็นปัญหาขนาดนั้น อะไรเงี้ย ถามไปแบบนั้นก็คือ
อืมอืมอืม
ให้เขาพูดมันออกมา นั่นเองง่าย
อืมอืม
ๆ หรือถ้าเอาง่าย ๆ เลย
อืม
อ่ะคำถามนี้อาจจะแบบว่าเป็น
อืม
skill สูงขึ้นมาหน่อยอ่ะโอเค
อืมอืม
เอาเอาง่าย ๆ เลยก็คือหลังจากฟังจบ
อืม อืม
อืม เอ้ย ไม่เป็นไรเริ่มใหม่
อืม
เนี่ยคำพูดนี้ง่ายเลยง่าย
อืม อืม
ๆ เลย อ่ะไม่เป็นไรที่ผ่านมาผ่านไป
อืม
เริ่มใหม่
อืม
นี่คือจังประโยคที่พูดได้ง่ายที่สุด
อืม
นะครับ พูดได้ง่ายที่สุด
แล้วก็มีอะไรให้เราช่วยบ้างไหม
อ่า มีอะไรให้ช่วยไหมอืมมีอะไรอยากให้ช่วย
อืมเนาะ
มีอะไรอยากให้พ่อช่วย
อืม อืม
มีอะไรอยากให้แม่ช่วย
ซึ่งคำนี้มีอะไรอยากให้พ่อช่วยเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็น keyword เป็น keyword ของเทปต่อไป
อืม อืม
เนาะซึ่งเราจะพูดกันถึงกับคุณบอลอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเคสอีกท่านหนึ่งซึ่ง
อืม อืม
keyword คำว่ามีอะไรอยากให้พ่อช่วยไหมเนี่ย
อืม
ทุกท่านฟังให้ดีนะแล้วก็จำไว้สำหรับการติดตามเทปเราในครั้งต่อไปด้วยนะครับซึ่งเทปวันนี้เนี่ยกรณีของน้องพีทเนี่ยเราได้รับเรื่องของการเริ่มจากการลดความอ้วน
อืมอืม อืม
เริ่มจากจุดประสงค์หนึ่งและจบด้วยการที่ติดยา
อืม
เมื่อครอบครัวรับรู้แล้วครอบครัวมีส่วนช่วย
อืม
น้องพีท ออกมาจากตรงนั้นได้อย่างไร
อืมอืมใช้ความรักความอุ่นพาเขาออกมาเป็นเกราะให้เขานั่นเอง
นะครับ ใช่ โอเค วันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการฟัง อีพี
อือฮึ
นี้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็
อืม
ถ้ามีคำถามอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใน Facebook ของ The Family Podcast
อืม
หรือว่าจะไปหาเราสองคนที่ร้านครับ
อืม
Bangkok ที่ บี ที เอส พระโขนงได้เลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับ สามารถไปหาได้เลยมาบอก
ครับ
อุ๊ย เวลาอะไรยังไงก็ตอนเย็นได้เลยครับ
อ่า
เลิกงานเย็น
ใช่
ๆ ไปนั่งคุยกันได้เนาะ
ใช่ ขอบคุณมากสำหรับเทปนี้สำหรับการติดตามฟังครับ
ครับเจอกันครั้งหน้านะครับครับสวัสดีครัับ
ครับสวัสดีคร บ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.